อ่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของน้องสแตมเด็กชายหกขวบที่คุณพ่อกับคุณแม่ เสียชีวิต คือมันไม่น่าเชื่อจริงๆนะเรื่องนี้พี่ไก่ คุณแม่ของน้องเนี่ยเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวหัวใจวายเสียชีวิตเอาศพไปตั้งอยู่ที่วัดวัดหาดส้มแป้นหมู่ที่สองตำบลหาดส้มแป้นอำเภอเมืองระนอง
ครับ
ระหว่างสวดศพคุณแม่พายุมันเข้าต้นไม้เนี่ยล้มลงมาฟาด ฟาดไปโดนคุณพ่อของน้องสแตม เสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง เด็กอายุแค่หกขวบกลายเป็นกำพร้าทั้งพ่อและแม่นะคะคุณผู้ชม มันไม่น่าเชื่อจริงๆว่ามันจะเกิดอย่างนี้ คือเด็กเนี่ยก็สูญเสียแม่จากหัวใจล้มเหลว ก็เสียใจอยู่แล้ว พอต้นไม้มันล้มมาฟาดพ่อที่งานศพแม่เนี่ยร้องไห้ใหญ่นะคะ
นี่ฮะ
อยู่อนุบาลสาม บอกทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้เดินร้องไห้ไปนี่
ในวินาทีนี้คือ เดินไปไหว้พ่อครับ
อืม มันเกินกว่าเด็กหกขวบจะรับได้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเรื่องของความรู้สึก เห็นว่าพอ ไปไหว้พ่อตอนที่ต้นไม้ล้มลงมาเนี่ย น้องก็เดินไปร้องไห้ตรงหน้าโลงศพแม่ไหว้แม่ ตอนนี้เด็กเนี่ยอยู่กับปู่กับย่านะคะซึ่งทั้งสองท่านก็แก่มากเนี่ยค่ะ มันไม่น่าเชื่อจริงๆเหตุการณ์อย่างนี้ จุดธูปไปร้องไห้ไปนะคะ
ครับ
บอกขอให้พ่อไปอยู่สวรรค์กับแม่ ความช่วยเหลือเนี่ย หลั่งไหลไปที่ครอบครัวของน้องสแตมค่ะ กลายเป็นศพพ่อกับศพแม่มาตั้งคู่กันอยู่ในงานเดียวกันเลยเนี่ยนะคะจากเดิมศพแม่คนเดียว ก็มีคนใจบุญนะคะพอไปร่วมงานศพก็ เอาซองให้น้องใส่เป็นเงินไป อืมส่วนน้าของน้องสแตมเนี่ย ซึ่งจริงๆก็เกือบไปเหมือนกันนะต้นไม้จะฟาดใส่น้าเหมือนกันแต่ว่าหลบทันเนี่ยค่ะ บอกน้องสแตมเนี่ยพูดขึ้นมาเองนะว่าอยากจะบวชเณรหน้าไฟให้กับพ่อและแม่ แต่ญาติๆก็คุยกันว่ายังเล็กเกินไปหกขวบยังเด็กมาก คือความคิดความอ่านของน้องเนี่ยถ้าถามญาติๆเขาบอกว่าก็เกินวัยนะคะ อืมแสดงความเสียใจด้วยจริงๆกับน้องสแตมเนี่ยค่ะ
ครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับ